ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดภาคใต้ก็ยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้หลายจังหวัดออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเข้มงวดมากขึ้นขณะที่หลายพื้นที่ยังคงต้องรอผลตรวจและเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงครับ เจ้าหน้าที่นำรถควบคุมผู้ต้องหาของสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังและสถานีตำรวจภูธรกันตังฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับหลังพบผู้ต้องหาชาวอินเดียมีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกไม่มีอาการและยังต้องส่งผลตรวจซ้ำที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อที่จะยืนยันผลอีกครั้ง พร้อมกันนี้ยังกักตัวเจ้าหน้าที่ซึ่งถือเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดอีกสิบคนเพื่อสังเกตอาการครับสำหรับผู้ต้องหาชาวอินเดียถูกตำรวจท่องเที่ยวจับเนื่องจากหนังสือเดินทางหมดอายุนะครับจึงนำตัวดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตรังก่อนที่จะส่งตัวไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองกันตังเพื่อที่จะฝากขังตามกระบวนการกระทั่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกในผู้ต้องหาต่างชาติจึงทราบผลนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ต้องหาชายชาวเมียนมาอีกเจ็ดคนถูกขังรวมกันแต่ว่าผลการตรวจเชื้อเป็นลบจึงต้องกักตัวสังเกตอาการต่อไป พันตำรวจเอกภูมิบานทิพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกันตัง บอกว่าประชาชนยังสามารถติดต่อราชการได้นะครับโดยขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดโดยผู้ต้องหาที่มาใหม่จะนำไปฝากขังที่สถานีตำรวจภูธรย่านตาขาวเป็นการชั่วคราว ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตประกาศขอให้ผู้ที่เดินทางไปฉีดวัคซีนที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งศูนย์กีฬาสะพานหินเมื่อวันที่ สอง เมษายนช่วงเวลา สิบสามถึง สิบสี่ นาฬิกานะครับขอให้กักตัวเพื่อที่จะสังเกตอาการอย่างน้อยๆ เจ็ด วันเนื่องจากเป็นหนึ่งในไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อโควิดใหม่ นายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคนธผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตกล่าวว่าผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนในวันดังกล่าวถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำมากเนื่องจากทุกคนสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างนะครับ ส่วนที่จังหวัดสงขลาหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใหม่ได้ออกประกาศคำสั่งจังหวัดให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากเคหสถานหากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทขณะเดียวกันก็ยังมีคำสั่งให้ผู้ที่เดินทางมาจากนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการและเขตวัฒนาคลองเตยและบางแคกรุงเทพมหานครต้องรายงานตัวและก็กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ